แล้วก็ skill นี้เข้าไปน้ำแข็งแล้วก็ตามด้วยมังกรฮะ ลุยมาเลยลูกพ่อไปแล้วฮะมาเราก็ตีซัดยาวไปครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่ Channel TMP TV นะคลิปนี้ก็อยู่กับผมนะแอดมินต้นก็จะมาแนะนำเกมให้เล่นกันนะฮะเกมนี้ครับผมเป็นเกมแนว Action RPG นะครับผมมีชื่อเกมว่า Legacy of Discord นะฮะซึ่ง เป็นเกมที่ภาพสวยมากและเอฟเฟกต์ตระการตาแน่นอนครับผมเรื่องกราฟิกนี่ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็เราเลือกเซิร์ฟเวอร์มานะครับเป็น SKT นะ677นะครับผมสำหรับใครที่จะเล่นก็เดี๋ยวสมัครเซิร์ฟเวอร์นี้มาได้เลยนะ เอาฮะเรามาเลือกตัวละครกันดีกว่าครับผม ในเกมนี้นะก็จะมีตัวละครทั้งหมด3อาชีพด้วยกันนะฮะก็จะมีนักรบคลังนะฮะจอมไล่ลำดาบนะผมนักเวทหญิงนะฮะนักรบนี่ก็จะมาเป็น แนวสายถึกกว่านะฮะเลือดเยอะนะสำหรับใครที่ชอบแบบว่ายืนชนให้เพื่อนนี่ก็ตัวนี้เลยครับผม เอาฮะส่วนต่อไปนะเป็นจอมไล่ลำดาบนะอันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ แนว แทงไกลเนาะยิงไกลนะเหมือนถือมีด เหมือนธนูพร้อมกับมีดอะมีดดาบนะน่าจะแบบฟันไกลนิดนึงนะครับผมสุดท้ายนะครับผมนักเวทหญิงนะอันนี้ก็ น่าจะเป็นสายเวทเนาะสายเคลียร์นะเน้น damage ที่รุนแรงเนาะคอยยืนอยู่ด้านหลังนะครับผม เราก็ เดี๋ยวดูชุดอ๋อนี่มีชุดเริ่มต้นนะกับชุดที่สูงสุดนะครับผมเดี๋ยวเราอาชีพนี้แล้วกันนักเวทหญิงนะพอดี ชอบครับผมเป็นตัวที่เป็นผู้หญิงตัวเดียวเนาะมาชื่อคลิปชื่อตัวละครนะเดี๋ยวเรา เอาเป็นนี่ฮะ TMP แล้วกันนะฮะ TMP TV โอเคได้จำกันง่ายๆนะฮะ ไปเลยฮะสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อย รอสักครู่นะครับผม โหลดเข้ามาแล้ว เห็นเอฟเฟกต์แล้วก็สวยงามมากๆเลย มาแล้วฮะอันนี้อลิสเขาบอกว่าที่นี่คือนครเทวาเรากำลังต้องการความช่วยเหลือนะฮะ เหมือนว่าอันนี้เขาจะให้เราไปทำ quest เนาะไปคุยกับอลิสนะเราก็ อันนี้เป็น quest หลักนะครับก็ให้เรา อ๋อมีรับรางวัลนะครับรับ quest เนาะแล้วก็ไปร่วม ไปทำ quest เนาะ เอาฮะเหมือนว่าจะพาเราไปข้างนอกนะ มาแล้ว น่าจะเป็นแนวแบบว่า ผ่านไปทีละด่านเป็น chapter นะครับ อันนี้ก็เหมือนว่าผืนปฐพีนะถูกครอบงำด้วยความมืดนะครับผมเขาน่าจะให้เราเนี่ยนำแสงสว่างกลับมาคืนสู่ปฐพีนี้นะ มาดูด่านแรกนะผมเหมือนจะเจอ เป็น หมาป่าเนาะไม่รู้ว่าตัวอะไรนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะโหดแค่ไหนอันนี้เขาให้เราแนะนำเรานะ แต่ด้านซ้ายของจอเพื่อเคลื่อนที่นะเราก็อ๋ออันนี้เป็นวิ่งนะครับผม ไปครับวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้โห ชุดนี่ ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะฮะตอนนี้ อ๋อกระโดดเข้าไปใช้น้ำแข็งนะฮะตัวนี้นักเวทนี่สายน้ำแข็งนะ มาแล้วอันนี้ก็ เรียกมังกรน้ำแข็งออกมานะรุนแรงมากแล้วก็ นี่เวลแรกแบบเอฟเฟกต์สวยมากอะ ยอมรับเลยฮะกราฟิกนี่สวยงามสุดยอด ไปอะหมีจอมโหดนะครับผมไปลุยเลยดีกว่า เราก็ skill นี้เข้าไปน้ำแข็งแล้วก็ตามด้วยมังกรฮะ ลุยมาเลยลูกพ่อไปแล้วฮะมาเราก็ตีซัดยาวไปครับผม เอาแล้วมา ไม่หลบด้วยจังหวะนี้เราสู้ขาดใจฮะเรียบร้อยครับผมผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยกับ เจ้าหมีจอมโหดนะฮะ มาแล้วตรงนี้เขาบอกว่า3ดาวสามารถรับได้บัตร2ใบนะเราก็เลือกเป็น2ใบนี้แล้วกันนะฮะ ได้เป็นทองกับเพชรนะฮะ กลับมาที่เมืองแล้วเราก็ส่ง quest เนาะ ไปฮะ เขาให้เราเปิดกระเป๋านะครับผมดูว่าเราได้อะไรบ้างมีกระจกครับผมเหมือนว่าจะเป็น คอยตามไปด้วยนะอันนี้ที่รออยู่แน่ใช่เลย ไปรับไอเทมฮะแล้วก็ ไปลุย quest กันต่อนะฮะ
Put that fine-looking equipment to good use.
เหมือนว่ามีเสื้อผ้าใส่นะครับผมตอนแรกนี่แก้ผ้าเลยฮะ บระกักมาก ไปแล้วไปแล้ว มีหมวกใส่แล้วครับผมเขา ใส่หมวกเรียบร้อยเดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนว่าจะให้เราไปเคลียร์ด่านที่2นะ เดี๋ยวนะ ใส่กางเกงแล้วฮะแล้วก็รองเท้าไป เขาให้เราไป ด่าน2นะครับผม อันนี้ด่าน2นะก็ จะมีด้านซ้ายบนนะครับที่เขียนว่ารับ BR 200 ก็คือ BR นี่ก็คือพลังของ เจ้าศัตรู monster ตัวนี้นะฮะส่วน BR ของเราเนี่ย636นะฮะซึ่งถ้าเยอะกว่าเนี่ยเราสามารถเข้าไปบวกได้ทันทีเลยแต่ถ้าเราน้อยกว่าก็ ต้องชั่งใจนิดนึงละต้องอัปเกรดเสื้อผ้าเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าต้องไป อัพอะไรเพิ่มนะถึงจะเล่นให้ผ่านด่านได้ มังกรเราฮะสุดยอดมาก ระหว่างนี้เราก็ ไป เคลียร์ลูกน้องนะเหล่าลูกกระจอกทั้งหลายนะครับ มาบอสมาเรียบร้อยครับผมเป็นตัวอะไร บอสนี่ยักษ์หินแมกมานะครับ สวยมากอ่ะคือภาพสวยจริงๆไม่คิดแบบว่าเกมโทรศัพท์จะทำได้ขนาดนี้ ไปฮะซัดยาวเลยงี้ เอาซัดยาวเลยฮะ เรียบร้อยนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ไอเทมอะไรบ้างนะฮะ3 ดาวเลยฮะ จังหวะนี้ไปเปิดการ์ดได้อะไรได้เป็นทองนะครับผม 1,400 ทองนะฮะ กลับมาที่เมืองแล้ว เดี๋ยวเราไปส่ง quest ก่อน สำหรับเกมนี้นะครับผม เป็นเกมที่บอกเลยว่ามีระบบหลากหลายมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบ PVE นะครับผมท้ารบกับบอสนะ PVP แล้วก็เล่นกับผู้อื่นแบบเรียลไทม์ด้วยนะฮะ มีระบบ Guild War ด้วยนะ บอกเลยว่ามีลง dungeon ล่าบอส แล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วย ซึ่งตอนนี้เรายังเลเวลน้อยอยู่นะฮะ ต้อง เลเวลเก็บเลเวลกันอีกสักพักหนึ่งนะถึงจะมีเนาะ เอาเดี๋ยวเราไป คุย quest ก่อนนะครับ ไปแล้ว ตอนนี้เลเวล3นะ ก็มีปลดล็อก skill นะครับ มาแล้วมาแล้ว อัปเกรดนะ ตรงนี้เขาบอกให้เราอัปเกรด skill เนาะ เสร็จแล้วก็ไปไหนต่อฮะ ไปที่ ด่าน3นะครับ มาเดี๋ยวเรามาที่ด่าน3กันหน่อยดีกว่า มีเก็บดาวด้วยนะ อันนี้ เหมือนว่า อ๋อ ถ้าเราได้ดาวเยอะๆ เราจะสามารถ เปิดกล่องเพื่อรับไอเทมได้อีกนะครับ มาแล้ววิ่งมาแล้วฮะ ซัดไป เดี๋ยว ท้ายคลิปนะฮะ เราจะมีแจกโค้ดด้วยนะ แจกเลยบอกเลยว่า โค้ดนี่ไอเทมทีเด็ดมากๆครับผม เดี๋ยวเรา รอปล่อยทีเด็ดท้ายคลิปนะฮะ สำหรับใครที่ติดตามอยู่อะ ระหว่างนี้เราเคลียร์ลูกกระจอกไปก่อนนะครับ เฮ้ย เรามีท่าใหม่ว่ะ ท่าอะไรวะ เดี๋ยวนะ ไปแล้วจอมทำลายพระสุธานะ พร้อมแล้ว พร้อมบวกมาก ตอนนี้เรามีท่าใหม่มานะ ลองทดลองใช้ก่อน ไป เหมือนมี หลุมดูดอะไรสักอย่างนะ คล้ายๆกับ พลังสักอย่างดูดศัตรูไว้นะ โห บอสเลือดเยอะมากครับผม ถึกมากเลย ด้านซ้ายบนกับ ไอ้ด้านซ้ายกับด้านขวาบนนี่ก็น่าจะมีเป็นขวดเลือดกับมานาเนาะไว้เติมตอนจังหวะปะทะนะฮะ เอาฮะ ไปบวกกันยาวๆไป ซัดยาวไป ยาวไป เรียบร้อย แหม บอสจะมาสู้กับเรา เปิดการ์ดกันหน่อยฮะ อันนี้เราก็ได้อะไรบ้าง ได้เป็นทองนะครับผม เอาฮะ เดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะ <coughs> ตอนนี้เราเลเวล 5 แล้วนะ เขาก็ให้เรามาอัพ skill นะฮะ อัพแต้ม skill เราลงยาวไป ลงยาวๆครับผม
Congratulations on unlocking skill bonuses. Go check it out.
อันนี้เหมือนจะให้เราไปคุยกับฮาเดลนะ
Put that fine-looking equipment to good use.
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราเวล 6 แล้ว ปลดล็อก หีบ พิศวงนะครับ
You can get free equipment from the Mystic Chest every day.
เขามีให้เปิดหีบฟรีด้วยเหมือนจะเปิดลุ้นรับไอเทมอะไรสักอย่างนะ
Use diamonds to try the
ได้เป็นกระจกมานะครับ ผม
reach level 8 to get a legendary equipment from the Wrath Chest for free.
เมื่ อถึงเลเวล 8 จะมี โอกาสได้รับอุปกรณ์ในตำนานนะครับ ไปฮะ เราก็ เขาให้เรากดอันนี้นะ กด แล้วยังไงต่อ
Fuse two rare weapons together
ยังไงต่อ
to create an epic weapon.
อัปเกรดเป็นกระจกพ่อมดนะครับ แล้วก็ เราก็มาดูตรงนี้นะครับผม รางวัล recharge ครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็เป็น ของขวัญเติมเงินครั้งแรกนะครับผม อันนี้เขาบอกว่ารางวัลเติมเงินแรกเท่าไหร่ก็ได้ ของขวัญวัตถุเวทอย่างเยี่ยม โอ้โห อันนี้ เราก็ถ้าเราเติมใช่ไหม เราก็จะได้คำกระจกคำทำนายครับผม โคตรคุ้ม พลังโจมตีบวก 206 นะครับผม ของเดิมเราแค่ 66 เท่านั้นเองนะฮะ โอ้โห รออะไรอยู่วะ เดี๋ยวเราจัดเลยฮะอันนี้ เติมเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้เราเอาเป็นนี้นะฮะ 35 บาทนะครับ กดเลยครับผม ตอนนี้มาแล้วฮะ แล้วเขาก็ให้เราใส่รหัสผ่านเนาะ เอาฮะ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ ผมนี่ตอนนี้มีแอปแนะนำนะฮะ เป็นแอปชื่อว่า TrueMoney Wallet นะครับ อันนี้ก็เป็นแอปที่ผมใช้อยู่นะฮะ ซึ่งแอปนี้นะฮะ บอกเลยว่า เป็นอะไรที่เจ๋งมาก อันนี้เรียบร้อยเลยฮะ 35 เรียบร้อย เราได้ของนะ ขึ้นแล้ว แอปนี้นะ เป็นแอปที่ซื้อเกมได้อย่างง่ายดายมากๆครับผม ปลอดภัย ไม่มีค่าธรรมเนียม และก็ไม่ต้องง้อบัตรเครดิตด้วยฮะ บอกแล้ว เห็นอย่างที่ผมเติมเมื่อกี้ไหม คือ รวดเร็วทันใจมาก แล้วก็นี่เลยฮะ เราได้แล้ว เรียบร้อยครับผม กระจกคำทำนายนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่มี TrueMoney Wallet นะครับผม สามารถสมัครได้ง่ายๆเลยฮะ โดยการโหลดแอปชื่อว่า True Wallet นะครับ เสร็จแล้วเปิดแอปขึ้นมา ล็อกอินนะฮะ แล้วก็เลือกเมนู V Card นะครับผม เสร็จแล้วกดสร้างบัตร V Card นะครับ ใส่ชื่อนามสกุล แล้วก็กดสร้าง แค่นี้ครับผม เป็นไงล่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะ บอกแล้วฮะ โอ้โห รวดเร็วทันใจมากครับผมแอปนี้นะฮะส่วนวิธีการเติมเงิน TrueMoney Wallet มีหลายช่องทางมากๆเลยครับ แต่เราจะแนะนำอันนี้นะเป็นเติมเงินที่ 7-Eleven ครับผม ก็ไปหาที่พนักงานเคาน์เตอร์เลยฮะแล้วก็บอกเขาว่าเติมเงินเข้า Wallet ครับผม เสร็จแล้วนะฮะเปิดหน้าแรกแล้วก็เลือกเป็น 7-Eleven นะเปิดแอปขึ้นมานะฮะแล้วก็แจ้งแคชเชียร์ว่าเติมเงินออนไลน์ครับผม แล้วก็ให้เขาสแกนบาร์โค้ดบนหน้าจอครับผม แล้วก็แจ้งราคาที่ต้องการเติมได้เลย แค่นี้ฮะเราก็มีเงินใน True Wallet WeCard แล้วครับ สำหรับวิธีการซื้อสินค้าบนระบบ Android นะฮะสามารถซื้อได้ง่ายๆเลยฮะโดยการที่เรากดเข้าไปที่สินค้าที่เราจะซื้อนะครับผมเสร็จแล้วนะฮะมันจะมีให้เรากรอกครับผมเป็นข้อมูลบนบัตร WeCard นะฮะข้อมูลบนบัตร WeCard เนี่ยสามารถเข้าไปดูโดยการเข้าไปที่แอป Wallet นะครับเสร็จแล้วเลือกที่เมนู WeCard นะครับแล้วก็กดดูเลขบัตรได้เลยเสร็จแล้วนะฮะเราก็เอาข้อมูลบนเนี้ยมากรอกในที่เรา จะซื้อครับผมก็ ถ้าเราเคยทำไว้แล้วใช่ไหมครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องกรอกแล้วฮะเพียงแค่กดซื้อแบบที่ผมทำแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ สำหรับวิธีการซื้อสินค้าบน App Store นะฮะบอกเลยว่าง่ายมากๆเพียงแค่เปิด App Store ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะฮะกดที่ Apple ID นะครับผมเมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วนะฮะเข้ามาที่ข้อมูลการชำระเงินนะครับกรอกข้อมูลรายละเอียดบัตรตามหน้า WeCard นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสามารถเข้าไปซื้อสินค้าไอเทมต่างๆได้แล้วฮะง่ายใช่ไหมล่ะ และตอนนี้นะครับผมยังมีกิจกรรมดีๆจาก True Wallet ด้วยนะครับสำหรับใครนะฮะที่ Download และสมัครแอป True Wallet นะครับผมสิ้นเดือนนี้นะฮะอย่าลืมนะครับเตรียมตัวลุ้นรับ Nintendo Switch นะ20 เครื่องเลยด้วยกันโอ้โหเท่านั้นยังไม่พอนะนอกจากจะแจก Nintendo Switch แล้วแอป TrueMoney Wallet เนี่ยยังเตรียมแจกไอเทมเสริมความเทพนะครับผมสำหรับ 100 คนแรกนะครับผมในวันที่ 31 พฤษภาคมอีกด้วยสำหรับใครนะที่อยากจะเพิ่มความเทพให้กับตัวเองนะอย่าลืมนะมารอรับไอเทมเด็ดๆได้เลยครับผม เอาฮะเดี๋ยวเรามาลองกระจกคำทำนายดีกว่าครับผมอันนี้คือที่เราได้มานะว่าจะเจ๋งแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยฮะไปลองกับ monster เลยนะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเอาฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเฟี้ยวแค่ไหนนะ มาแล้ว อันนี้ บอสเขา BR 800นะแต่เรา 2,573 นะซึ่งห่างพอสมควรเลยนะ ไปฮะ ตอนนี้นี่มี อ๋อระบบ auto นะครับผมก็คือตี skill อัตโนมัตินะเราไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่เฉยๆรอให้เขาจัดการให้นะ โอ้โหสบายไปอีกครับผม ไปฮะมาบอสมาเรียบร้อยนะครับผมคล้ายๆกับ เจ้าเปเบิล ล่างหนึ่งนะฮะในฮอนนะชื่อแรมฮอนล่าเวหานะครับผม จัดการมาเลยลูกพ่อมาตอนนี้เราก็ซัด skill ไม่ยั้งนะครับผม ถือว่าถูก skill เราแรงมากเลยนะ ซัดเข้าทีกับ หมดหลอดเลยอะ เรียบร้อยฮะบอสตัวนี้ ฆ่าไปอย่างไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดกันดีกว่าครับผมว่าจะได้การ์ดอะไรนะ ได้เป็น obsidian นะแล้วก็เป็นทองนะครับผม มาเรียบร้อยผมเอาละฮะมาถึงช่วงแจกโค้ดแล้วนะครับผมโค้ดอันนี้ก็สามารถนำไปลุ้น Nintendo Switch ได้เลยนะครับผมก็โค้ดของเรานะฮะมีชื่อว่า TMPTV นะครับก็สามารถนำโค้ดเนี่ยไปกรอกไว้ที่แอปนะฮะได้ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นไปเลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นคลิปเกมนี้นะฮะก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยนะเพราะว่ามีระบบการเล่นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็มีตัวละครทั้ง3ตัวละครเลยเนาะทั้งที่มีแบบนักรบสายถึกนักฆ่าสายแทงแล้วก็นักเวทสายเคลียร์นะครับผมแล้วก็ระบบ dungeon นะฮะที่เราจะไม่เงียบเหงาอีกต่อไปเพราะว่าเราสามารถชวนเพื่อนๆเข้ามาลงดันพร้อมกันได้นะครับผมแล้วก็ระบบ PVP นั้นอีกจะเป็นแบบ real time นะโดยจะมีการสู้กันทั้งแบบ1ต่อ1แล้วก็สู้กันเป็นแบบหมู่นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่จะ Download เกมนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะสามารถเข้าไป Download กันได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าครับผมบ๊ายบาย
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับแล้วไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามพวกเราตรงนี้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย